โอเค ครับนาทีนึงพอดีดีครับ พอดีกับว่าดีเลย น้ำเสื่องกับมีหลอด หัวไก่กี่กระดังเลยมาก ยอดเลย มัน ยอก เห็นไหม โอเค
ปีหนึ่งแล้วท้องว่างสบายสบายเจ้า
โอ้น้ำเปียได้ลูกอีกแล้วเนี่ย
ลูกก็จนเป็นสาวสิเซิง
เห็นว่างน้ำเมือกครับเห็นปะ
ฮะ
สุดยอดเลย
เออ ก็นั่นล่ะก็ว่ามัน
พอดีครับใช่ไหมเห็นพ่อมือแรงอยู่ซาโฟด
เออ
โอเคได้แล้ว
ลูกก็จนสิเป็นสาว ข่อยก็เลี้ยงเมีย
เสื่องวัวตัวนี้
บ่ออกดอกออกผลให้คน ฟ้าวติด
กล้วยนี่กินง่ายกว่างัวดิครับ กินหลายครับเรียบร้อยแล้ว
ฟ้าวติดฟ้าวติดฟ้าวติด
ว้า ยอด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 เรียบร้อยแล้วลูก
ใจเย็นใจเย็น พรพร
ผมมาติดเลยมา
เออ
มันลูกดีป่ะครับผมมาติดเลยเสมอเด้อ
พรไอ้พร
ลูก พอดีครับติดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับ
ฟ้าวติดฟ้าวติด เป็นรุ่นปลายปี
เรียบร้อยครับ ลูกดีมากๆเลยครับ เอาหมดก็ได้ โอเคไม่ถ่ายรูปอยากไป ดีครับ